สวัสดีค่ะ พบกับช่องหอมแก้วเชียงตุงอีกแล้วนะคะ วันนี้หอมแก้วจะพาทุกคนไปดูอ่าวิธีทำเหล้าแบบโบราณนะคะ แบบอ่าเมื่อครั้งที่แล้วหอมแก้วก็เคยถ่ายไว้แล้วนะคะ แต่มันไม่ละเอียดค่ะ ครั้งนี้จะถ่ายให้ละเอียดที่สุดเลยนะคะ ติดตามฝากติดตามชมเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่าเขาจะอ่าเริ่มต้นทำยังไงนะคะ ถ่ายตั้งแต่เริ่มต้นเลยอ่าคราวนี้จะไม่ไม่ตัดต่ออะไรเลย จะถ่ายอ่าตั้งแต่เขาถอกข้าวอ่าทำอะไรแบบนี้เลยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ใส่ข้าวสามถุงนะคะถุงสี่สิบแปดละ ถุงสี่สิบแปดโลนะคะข้าวสามถุงแล้วก็เอาแกบนี่ใส่ สองถุงเนาะ เอาแกบใส่สองถุงนะคะแกบแบบว่าถุงใหญ่ๆแน่นๆเลยค่ะ เดี๋ยวก่อนทุกคน จะตั้งกล้องให้ทุกคนดู
อืม
อืม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน <laughs> น้องไปหอมก่อน มาเนี่ยใกล้เข้าลูก นี่ อ่า เอาข้าวใส่สองถุงแล้วก็เอาแกบใส่หนึ่งถุงแล้วก็เอาข้าวใส่วนมันอีกหนึ่งถุงนะคะถุงข้าวนี่ อ่า จะเป็นถุง อ่ายี่สิบแปดโลเออสี่สิบแปดโล พูดผิด สี่สิบแปดโลนะคะ
你别老你
ก็ใจกันเออวิธีวิธีทำนะคะช่วยกันทำสองคน อืม พี่ชายพี่ชายกับพี่สะใภ้ช่วยกันทำนะคะ ตอนนี้หอมแก้วเลิกทำแล้วค่ะเป็นกลายเป็นแม่ค้าออนไลน์อ่าขายสินค้าตามกระแส แล้วก็อ่าขายส่งในเมืองไทย เมืองจีนอะไรแบบนี้นะคะ นี่เอาแก็บใส่วนมาหนึ่งถุงค่ะ นี่ก็ ถ้าทำข้าวเอาข้าวใส่สามถุงแก็บใส่สองถุงนี่จะไล่สี่ไหนะคะ เหล้าก็เอ่อเหล้าก็จะไล่สี่ถุง ถุงละสามสิบโลสามสิบกิโลนะคะ จะไล่ค่ะเอ่อจะไล่น้ำเหล้าสี่ถุงค่ะ <laughs>
อ่ะก็งู
อ๋อที่เฮ็ดสองกล่องน้ำแล้วนี่ อ๋อ
อืมเอาปากเป็น
นี่นี่ก็ช่วยกันสูนให้เข้าๆกันนะคะ สูนแกบกับข้าวให้เข้าๆกัน อืมโอ้ ขามันน่ะ ขามัน ไม่เท่ากันนะขาตั้งกล้องอ่ะ อ๋อมันไม่ใช่ไม่เข้ากัน แก้วไม่ได้ล็อกดีๆนะคะ ขามันก็เลยออกมาไม่เท่ากัน แล้วขาตั้งกล้องไว้ก่อน อืม ได้แล้วขาแข็งแรงแล้วขาตั้งกล้องหอมแก้ว เมื่อก่อนซื้อมามันก็เลยพัง นี่ก็เป็นขาตั้งกล้องอันใหม่นะคะ อืม มันจะเป็นขั้นตอนที่ช้าที่สุดนะคะ พี่สะใภ้กับพี่ชายช่วยกันทำค่ะ แป้งหอมออกมาละมาเต้ายังตัวอยู่ เอ๊ะ อีป่าตาทั้งหัวยะปะเนาะตาแบ่งอ่ะ อะไรสวยเต้เยี่ยม โอ้ยอย่าไปเฮ็ดลูกไปเฮ็ด
เออ ผมมากเลย
อืม ต้องช่วยกันตักมาทางนี้อีก อ่า ตักไปตักมาให้มันเข้ากันนะคะ ให้ไรหอบนี่สองหอบ อืม ตักไปตักมาช่วยกันแบบนี้ก็อ่า ตักใส่ถุงไล่แล้วค่ะ อืม ถ้าเอาแกบกับข้าวรวมกัน อ่า เข้ากันแล้ว เข้ากันดีแล้วก็จะเอาถุงแบบนี้ใส่นะคะ นี่ จะถ่ายให้ อ่า ละเอียดละเอียดเลยครั้งนี้ ครั้งที่แล้วมันก็ละเอียดอยู่นะ แต่มันคลิปมันไกลแล้ว โกทุกคนไม่เห็น <laughs> ไปหอมอย่าไปกระเรียนกับมีลุงหลาน โอ้โอ้โอ้ มาแล้วไกลแก็บนี่ อ่า อันที่เหลืองๆก็จะเป็นเปลือกข้าวนะคะ เปลือกข้าว ก็ข้าวสาร เป็นข้าวเหนียวนะคะ แล้วข้าวเหนียว อย่าพี่กัดตู้ บินโวน ปิดนี่แข็งแดงนี่กาซื้อมาใหม่
ของแดง
อันเก่าฮักไอ้นี่เอามาเจียงใหม่กันนังช่องฮักอันนี้ นี่ถ้าศูนย์เข้ากันรีแบบนี้แล้วก็ แอบตักใส่ถุงแบบนี้เลยนะคะ อืม เอาแบ่งอีลุงอ่ะ อีลุงตักอะไรล่ะ เอาเลยล่ะ อืม จะใส่ถุงแบบนี้ไว้ อ่า สองถุงก็เป็นหนึ่งไหแล้วนะคะ เจเนาะสองถุงเป็นหนึ่งไห อ่า ถ้าเข้าหรือแบบนี้ใส่ถุงแบบนี้ สองถุงก็เป็น หนึ่งไห ถ้า อ่า ถ้าเรานึ่งสุกแล้ว อ่า ไหหนึ่งก็ต้องใส่สี่ถุงนะคะ เอา อ่า ใส่ถุงไว้แล้วก็ปิดไว้แน่นๆ อ่า เดี๋ยวจะถ่ายขั้นตอนพวกนี้ให้ดูอีกนะคะ อืม อันนี้ค่ะตั้งขั้นตอนเริ่มเริ่มต้นเลยค่ะ ถงข้าวสี่สิบแปดโลอ่าสามถงแล้วก็อ่าเปิดข้าวนี่ สองถงนะคะสองถงแน่นๆเลยนะคะ มาใส่รวมกันแล้วก็ศูนย์ๆแบบนี้อ่า แบบนี้ก็ไล่หนึ่งไหแล้วนะคะถ้าเป็นแบบนี้ถ้าสองถงแบบนี้ก็เป็นหนึ่งไหแล้ว อ่าถ้าทำสี่ไหก็จะเป็นแปดถงเลยนะคะแปดถงใส่ถงแบบนี้ไว้แปดถงเลยค่ะ โอ้ยนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คน นี่ก็ไล่แปดถงแล้วค่ะ โหมเจ็ดนะหน่อย <laughs> ไล่เจ็ดถงค่ะนี่ไล่แปดถงที่อ่า พี่สะพ้ายตักอีกหนึ่งถงแล้วก็ก็เป็นแปดถงแล้วนะคะนี่ อืม นี่ขั้นตอนนี้จะละเอียดที่สุดเลยนะคะจะถ่ายให้ละเอียดที่สุดเลยค่ะ โหค่ะนั่นก็ เรียบร้อย อ่านี่พี่สายก็จะขนไปไว้แล้วนะคะ ใส่รถอ่ารถโทแบบนี้เลยค่ะ จะโทรไปไว้ที่ในเถงเหล้านะคะ เถงเหล้าเราก็ไม่ไกลค่ะอยู่ในบ้านเองนะคะ นี่ โทรเข้าไปไว้ นี่จะเป็นอ่าขั้นตอนที่ละเอียดที่สุดเลย แอมก็จะไม่ตัดต่อเลยสักนิดแล้วนะคะ จะให้พี่ๆอ่า เอฟ ซี ไล่ชมแล้วก็เอาไปทำตามไล่เลยนะคะ อืม เอามาเรียงกันแบบนี้ไว้นะคะ นี่ก็จะเป็นเถงเหล้า อืม มาเรียงไว้กันไว้แบบนี้เลยค่ะ เวลานึ่งก็จะนึ่งอ่าสอง สองไหแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเวลาต้มเหล้าอ่าเหอเหล้านี่จะ นึ่งอ่าจะต้มสี่ไหเลยค่ะอ่าเวลานึ่งนี่นึ่งสองไหนะคะ นี่เวลาสุนก็จะเข้ากันแบบนี้เลยนะคะนี่ ข้าวเหนียวก็จะเป็นอันอันฮักขึงนะคะอันที่มันเหลวนิดนึงถ้าอันดีๆเขาจะไปกินนะถ้าเป็นแบบนี้ก็เอาทำเหล้าไล่ อันที่เขาเอากินก็ทำเหล้าไล่นะคะแต่ อ่ามันจะแพงกว่าข้าวอ่าแบบนี้นะคะ ทงก็คือเนี้ยข้าวเนี้ยนี่เดี๋ยว
เจ็ดหมื่น
อ๋อถุงละเจ็ดหมื่นจัดนะคะ นี่ถุงเข้าแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ สี่สิบแปดโลนะคะ อ่าถุงละเจ็ดหมื่นจัดนะคะ อ่าเงินไทยก็จะประมาณอ่าเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ อืม นี่ก็เสร็จแล้วอ่าศูนย์สามรอบนะคะถุงแกบก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ถุงใหญ่ๆแบบนี้นะคะต้องใส่ถุงแน่นๆแบบนี้นะคะ อืมสองถุงนะคะ สองถุงก็เอาทำ อ่าเป็นสี่ไหนะคะ ใส่ข้าวสามถุงนะคะ
No นอนเอง
นี่ก็เสร็จแล้วอ่าวันหนึ่งก็จะนึ่งประมาณสิบสองไหนะคะนี่ตอนนี้ก็เอามาเรียงไว้ตรงนี้อ่านะคะ สิบสองไหนะคะ เดี๋ยวจะเอาน้ำใส่ไว้อ่า สี่ถุงนะคะเป็นสองไหค่ะ แล้วก็จะ อ่าตอนเย็นมาก็จะล้างให้สะอาดแล้วก็มาใส่ในไหอะไรแบบนี้นะคะเดี๋ยวตอนเย็นจะถ่ายให้ดูอีกทีนะคะ นี่ แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่สายเอามาอีกสองถุงแล้วก็จะใส่น้ำแล้วก็แช่ไว้นะคะ อ่า เพื่อให้ข้าวมันปื้อนะคะ แช่น้ำไว้สักสี่ถุงแล้วก็ อ่า เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกครั้ง นี่นะคะ นี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เอาถุงมาเรียงแบบนี้ไว้ อ่ายี่สิบสี่ถุงนะคะ นี่ก็เสร็จแล้วค่ะ นี่ก็จะเอาน้ำใส่นะคะ เอาน้ำแช่ไว้ โอ้น้ำมันยังไม่ได้เปิดใส่เลยนี่ แล้วก็จะเอาน้ำแช่ไว้ประมาณสี่ถุงนะคะ สองไหค่ะ ใส่น้ำแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ น้ำนะคะ เดี๋ยวพี่สายจะเอาน้ำอ่า น้ำที่ปั๊มมาใส่นะคะ นี่เป็นน้ำเดือดถังนะคะ หมอมอใส่นะ สองถุงอีกไว้นี่ก็ใส่อ่ะ
ไปเสีย
เอาแล้วนี่เป็นมาหยอดนะเช็ดใส่ขาไม่มีลูก
เออเออเออ
นี่ค่ะใส่น้ำไว้แบบนี้นะคะ นี่หอมแก้วก็ได้ใส่น้ำไว้แล้วนะคะ ใส่ไว้สองถุง อ่า ใส่ไว้สี่ถุงค่ะ ใส่ไว้ อ่า ใส่ไว้ตรงนั้นอีกสองถุงนะคะ แช่น้ำไว้แล้วนะคะ แล้วก็แช่ไว้ตรงนี้อีกสองถุงค่ะ ก็จะเป็น อ่า สองไหนะคะ ถ้าเป็นสองถุงอ่ะ จะเป็นสองไหนี้นะคะ นี่ เรียงกันแบบนี้เลยค่ะ อ่า นี่นะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า ฝากติดตาม อี พี สองเลยนะคะ นี่จะเป็น อ่า ขั้นตอนที่หนึ่งค่ะ แล้วก็ อ่า ทำไมเขาถึงแช่น้ำไว้ตอนนี้นะคะ ที่จริงนี่ข้าวนี่เขาต้องแช่ไว้ อ่า หนึ่งคืนนะคะ ถึงจะมานึ่งข้าวนะคะ แต่อันนี้เขาเราจะ อ่า ทำ อ่า จะเอาข้าวใส่ไว้ในไหไว้ตอนเย็นนะคะ เราก็เลยแช่ข้าว แช่ข้าวไว้ตอนนี้นะคะ สุนแล้วก็แช่ข้าวไว้ตอนนี้ แล้วก็ตอนเย็นตอนหัวค่ำนี่เราจะ มาล้างให้สะอาดแล้วก็ใส่ในไหนะคะ เดี๋ยวไว้รอดูขั้นตอนที่สองเลยค่ะ ฝากติดตามเลยนะคะ